แปด เลยหาอะไรไม่ค่อยเจอ ใช้แล้วมันมีแต่มันไม่ค่อยสบายใจอะฮะ อ่ะ Windows แปด นะครับ step แรกต้องทำอะไรบ้างครับ เดี๋ยวผมเขียนให้ในนี้นะฮะอ่า Windows แปด step แรกเข้าเว็บไซต์นะครับ ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดเอ่อ driver และ driver ดาวน์โหลด S T Link Utility ต้องดาวน์โหลดสองอย่างนะครับ เพราะว่าเวอร์ชันที่เราให้มากับซอฟต์แวร์ณปัจจุบันมันยังไม่ได้อัปเดตให้เทียบทันใหม่ล่าสุดของ S T เพราะฉะนั้นเราผมจะขอให้เข้า step แรกไปดาวน์โหลด driver แล้วก็ดาวน์โหลด S T Link Utility นะครับอันนี้ก็คือ S T Link Driver แล้วไปดาวน์โหลดที่ไหนนะครับ ก็เข้าเว็บไซต์เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ที ดอท คอม ทับ
เว็บ
เว็บนะครับ ทับ
แคตตาล็อก
catalog นะครับ ผมว่ามันจะยากนะเนี่ย
Google ใช้ Google ง่ายกว่าครับ
Google ดีกว่าครับ ก็ เอส ที เอ็ม สามสอง เอฟ สี่ นะครับ Google เอส ที เอ็ม สามสอง เอฟ สี่
เอส ซี Link นะครับ อ๋อ
เออหรือจะเอา S T Link ไปเลยฮะ
เอส ที Link Driver
อ่ะ งั้นขอโทษทีครับ เป็น S T Link
อ๋อเวอร์ชันสองนี่ก็ได้ครับ
เวอร์ชันสองนะครับ ให้ Google S T Link เวอร์ชันสองนะครับ S T Link วี สอง แล้วก็เข้าไปอันแรกเลยครับ อันบนสุดอันแรกนะครับ S T Link วี สอง พอเข้าไป ก็ให้นะครับออลองดูตรงข้างล่างนะครับ มันจะมีอยู่ด้วยกันสามไฟล์นะครับ ก็ขอให้ดาวน์โหลดสองอันล่างใช่ไหมครับ ให้ดาวน์โหลดหมายเลขสี่กับหมายเลขหกนะครับให้ดาวน์โหลดหมายเลขสี่คือ S T Link Utility กับดาวน์โหลดหมายเลขหกนะครับ S T Link Driver ลงมาเก็บไว้ในเครื่องเราก่อนนะครับ โอเค พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ลงได้เลยทั้งสองอย่างนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วลงได้เลยทั้งสองอย่าง งั้นเรามาต่อนะครับสำหรับลงกับ Windows แปด นะครับ ในเมื่อเราได้ลงโปรแกรม S T-Link Driver กับ S T-Link Utility เสร็จแล้วเนี่ย บนเดสก์ท็อปเราจะต้องมีไอคอนนี้ขึ้นมานะครับ เป็น S T-Link Utility step ต่อไปเราในการลงกับ Windows แปด นะครับ เราจะต้องมา modify installation file นิดนึงนะครับ ก็ให้เข้าไปที่โฟลเดอร์ target นะครับ โฟลเดอร์ target เติม s นะครับ ลองเข้าไปในนี้นะครับ เข้าใน target เติม s แล้วในนี้จะมีอยู่โฟลเดอร์เดียวก็คือ S T M สามสอง F สี่ underscore target นะครับ ก็ให้เข้าไปในนี้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมี S T M สามสอง F สี่ ก็เข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ จน สุดท้ายเข้ามาในนี้ก็จะเป็นโฟลเดอร์ประมาณอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมรอนิดนึงนะครับเจ็ดไม่ต้องทำแบบนี้นะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ ให้หาไฟล์ที่ชื่อ install S T M สามสอง F สี่ target m นะครับ แล้วก็ให้เปิดขึ้นมานะครับ เปิดขึ้นมา แล้ว browse ส่งมาข้างล่างๆ บรรทัดที่ สิบหก นะครับ มันจะเขียนว่า S T-Link Auto Install เราก็แค่เปลี่ยนจาก หนึ่ง เป็น ศูนย์ นะครับ เปลี่ยนบรรทัดที่ สิบหก บรรทัดนี้นะครับ S T-Link Auto Install เปลี่ยนจาก หนึ่ง เป็น ศูนย์ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เซฟไฟล์นี้นะครับ เซฟไฟล์นี้ แล้วเราก็กลับไปที่เดิมนะครับ ก็คือที่ Waijung โฟลเดอร์ของเราที่มันมีเขียนว่า install นะครับ Waijung ไปที่โฟลเดอร์ บนสุดนะครับ ที่เขียนว่า install waijung m เจอไหมครับ พอเจอแล้วนะครับ เราปิดไฟล์นี้ไปก่อนนะครับ ปิดไฟล์ที่เราแก้เมื่อกี้ไปก่อน แล้วก็ให้เปิด install Waijung ขึ้นมา หรืออันนี้เป็นอีกเทคนิคนึง ถ้าเราไม่เปิดขึ้นมาเราอยากรันเลยก็ได้นะครับ เราก็คลิกขวาที่ไฟล์แล้วก็เลือก run ไฟล์นะครับ มันก็จะรันไฟล์ให้เหมือนกัน เสร็จแล้วกระบวนการทุกอย่างก็จะซ้ำเหมือนกับที่ ลงกับ Windows เจ็ด นะครับ จนกระทั่ง หน้าสุดท้ายเนี่ยมันจะขึ้นมาว่า จะเช็คอัปเดตอัตโนมัติไหม แต่ ด้วยการลงแบบนี้ มันจะไม่ลง เอส ที Link ให้เราแล้ว เพราะว่าเราสำหรับ Windows แปด เราลงของเราเองแมนนวลก่อนหน้านี้แล้ว ที่แตกต่างกันก็มีแค่ตรงนี้เองนะครับสำหรับ Windows แปด อ๋อ อย่าลืมรัน MATLAB เป็นแอดมินตอน install นะครับ ไม่งั้นเวลาเปิด ปิดแล้วเปิด MATLAB ใหม่อ่ะ block set มันจะหายนะครับ ต้องรัน MATLAB เป็นแอดมิน ตรงนี้ก็จบขั้นตอนของการ install สำหรับ Windows แปด นะครับ เหมือนเดิมนะครับ วิธีเช็คใครที่ลง Windows แปด ก็มาที่ Simulink Library Browser ปุ่มนี้นะครับ หรือว่าจะพิมพ์ว่า Simulink ก็ได้นะครับ ก็จะมี Simulink Library Browser ขึ้นมา เราก็เช็คว่ามันมี Waijung Block Set มาให้หรือเปล่านะครับสำหรับ Windows แปด ก็ควรจะต้องมีนะครับ ถ้ามีขึ้นมาแบบนี้ก็แปลว่าเราลงได้เรียบร้อยนะครับ ถูกต้อง